สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม คำนี้แรงนี่ พาพี่น้องมาหาอยากหากินไม้นี่ครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ นี่เบ็ดอยู่ ยี่สิบ กว่าหลังครับพี่น้อง ลองมึงครับผมว่าสิเป็ดยังไง ใส่สองรอบก็ถึกสองรอบครับใส่นี่ไปหอนหันสิบหลังครับ ถึกตลอดเลยพี่น้องสิบหลังก็ทีละสองสามตัวเลยไม้นี่ ถือว่าเด็ดด้วยครับพี่น้อง มาลองใส่มึงครับผม วันนี้จะเป็นยังไง เขียดก็มีอยู่ยี่สิบกว่าตัวพี่น้องก็เลยเอาเบ็ดมายี่สิบกว่าหลังครับ นี่มาแรง จังไรก็สิเด็ดไต่ออกมาน้ำทางครับพี่น้อง จังจะเบ็ดมาใส่เพิ่มครับ ขออนุญาตใส่ครับผม แรงเตกเจอกันครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีตอน ค่ำๆครับพี่น้อง นี่ออกมายามเบ็ดครับใส่ไว้ ในห่วยไว้ยี่สิบกว่าหลังครับพี่น้องระวังมึงเขียดดีนะผม มาแบบ บ่มีหอดเขียดยามเบ็ดพี่น้อง ไว้มาไต่เอาน้ำฟังห่วยนะครับ ไต่ไปพร้อมยามไปพร้อมนี่เป็นจั่งใด เฮ้ย จับมันได้จับมันได้คุบ นี่ดูดูจะหันละ โอ้ยอยู่สูงแต่เขียดก็ได้ หลังแรกหลังสองเมซิเลียครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับผมเอาหา อาจจะเพียบกันครับผม หลังนี้เมดเยอะพี่น้อง เดี๋ยวจะหาเหยื่อมาเสียบครับพี่น้อง เบื้องหลังข้างหน้าครับได้ยินเสียงดินครับพี่น้อง ปกติเขียดก็หลายอยู่นะฟังหวยฟังอย่างนี้
แล้วก็
แต้มแรกครับพี่น้อง ค่อยๆดึงนะอมลากน้ำฟังนะ ลากน้ำฟังนะ นั่นละ ที่การลากปลาขึ้นนะ เอาใส่ถุงก่อนยังปลด เอาไว้ต้องใส่หัวไปเลยเตะ เอาวางหันละ ดินแห้งเลยมั้งเลย แต้มแรกครับผม เหยื่อก็มีโอ้ยปักไปก่อน ตุนต่อไปครับผม หาจับเหยื่อกัน หลังหนามีดินเลยพี่น้องฮะขึ้นนิ่งเดี๋ยวแม่นหลุดดิ
เฮ้ย
อยู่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  เห็นแต่เขียดว่ามันหลุด
เด็กน้อย
เฮ้ยบ่น้อยเด้นั่นน่ะ ค่อยๆลากเบ็ดขึ้นมาถอดเบ็ดมา แต่มีสองพี่น้องยำเลยประมาณหาหกหลังครับ หมานหมานพี่น้องค่อยๆลากมา
มันเป็น
ใส่กำลังงาม <coughs> ยกกันแบงสูงอมให้พุ่น มันสิหลุด เขียดตายตัวนี้
มันยังใช้ได้
เดี๋ยวยกกันพี่น้องเหมือนกัน ใส่กำลังงามพี่น้อง แต่มีสองครับผม ดำปึดเลยน้ำมันใสครับน้ำปลาก็เลยดำครับ แต่มาในหกเกียรหลังพี่น้องแต่ไม่สองแล้วครับผม สุดยอดสุดยอด
ใส่เกียร์ตัวเก่าบ่
ไอ้ตัวกรอบแล้วต้องใส่มันนะใส่เป็นวะ ตัวใดมันตายมัน หัน ใส่เกียรไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวยังหาจับมาใส่ครับ ต้องมีล่ะ แต่ต้องยามเบ็ดก่อนครับเดี๋ยว ปลาหลุดครับพี่น้อง ติดตามต่อไปครับผม ไปครับพี่น้องขามฟังมาฟังหลังพี่ครับหลังแรกครับพี่น้อง
นี่แล้วก็
เห็นมุมมัมมุมมัมมุมมับอยู่ ค่อยๆมือเดินปลาอย่างตัวใหญ่ไปค่อยลากขึ้นนะผม แต่ว่ามันของหยาของหยัง ค่อยลากขึ้น โอ้ใส่งามครับผม สิรู้แล้วสิรู้แล้วผมดึงมา นั่นนั่นเจ็ดเจ็ดเจ็ด ปลาถุงปลาถุงดีๆเอาถุงมาใส่ห้องก่อน
อย่าง
อ๋อว่าเขาอีก แจ๋วพี่น้องมีเขียดแล้วครับสี่แต้มครับเขียดได้นี่
เนี่ย อย่างนี้แต่
แต้มที่สามครับพี่น้อง กลับมาฟังข้างนี้หลังแหลกหมาเลยครับพี่น้องเอ้ย เม็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกหลังครับ
ตัวอย่างนี้แขนออกมา
มันก็ถอดเสียออกตัว
เยี่ยมเยี่ยม
ขออนุญาตเสียเบี้ยครับผม ครับผม สรุปยอดครับพี่น้อง เบ็ด ที่ที่เอามาใส่น้ำก็ไม่ได้ใส่ซ้ำเขียดหาจับยากครับ เพราะว่ามันหาพอได้เสียบเหยื่อพอดีครับพี่น้อง เสียบหมูที่มัน หลุดที่มันหยัง สามแต้มครับผม เม็ดยี่สิบกว่าหลัง ถือว่าหมานอยู่ครับ ทำลายสถิติไปเรื่อยครับ
ทำได้สุด
แตะก้อนนั่น บ่ค่อยได้ครับยามมื้อคืนนี่ ทางหลังมาได้ แต้มสองแต้ม แต่ค่ำคืนนี่ได้สามแต้มครับพี่น้อง เรียกว่าหมานอยู่ครับผม เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดไว้ครับ โอ้ยหลังแรกก็มีซีรีส์พี่น้อง ตอนนี้เกือบหกโมงแล้วตอนนี้มืดอยู่ โอ้ย มืดตื้อๆฟ้าครึ้มพายุ มาครับพี่น้อง ถ้าตกลิ้นๆเนี่ยมื้อเช้าอะไรตอนนี้ก็ยังลิ้นอยู่ครับ หลังแรกหลังสองก็มิดซีรีส์ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม หลังที่สามครับพี่น้องคือจมครับจมหักจมแน่แถบุ อยู่ไหบ่เนาะ <coughs> เฮ็ดนี่ยังวะ มันลักษณะนี่มิดซีรีส์ด้วยครับพี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ครับผม โอ้ย เสียดาย อืมจมมาครั้งสิน่าเป็นปลาใหญ่นะครับ อืม ไป <coughs> ข้างหลังต่อไปครับผม ว่ามันถือแล้วครับหลังข้างหน้านี่ <coughs> ให้สิตัวใหญ่มึงส่งเรา โอ้ยตัวน้อยหักตัวน้อยเนี่ย <laughs> โอ้ย ไปกินเขียดหน่อยสมซื้อดี หลังก่อนห้อยหลุดอีกแล้วพี่น้อง ห้อยหลุดแปลกๆอย่างไหนบุ แต้มแรกของเสานี้ครับผมไม่อยากเก็บครับ หลังนี้ห้อยหลุดพี่น้อง มึงหลังข้างหน้าเป็นยังไง ห้อยดึง จนเบ็ดโกงหลังนี่ก็ได้ โอ้ ห้อยหลุดพี่น้อง อิหยังวะ มาสวยโพดบ่ มึงลักษณะเบ็ดพี่น้อง ดึงยังสี่เป็นอหย่าง <coughs> ไม่ว่าจะเป็นงูเลยจังได ปลาคอใหญ่กระโดดดินโดดบ่ อย่าเกี่ยวกับผม หลังข้างหน้ามีดินครับพี่น้อง ฝ่าโดดเด้อ อู้ ดินแข็งพี่น้อง ดินคักแท้ มึงตัวมันกันนะซ้ำใด ดุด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  โอ้ไงอยู่ครับพี่น้องเกือบหลุดนิดเดียว ไม่ นึงพี่น้องมือ เกือบมันหลุด ตัวงามไหมครับตัวนี้ งามงามงามตัวนี้โอ้ สมกับดินแห้งเลยครับพี่น้อง ไงไงไง ตำเต็มมือเลยครับพี่น้องตัวเนี้ย ขออยากแก้วผม ครับผม ยำฟังนั่นใน สองแต้มครับผม เม็ดสิบกว่าหลังฟังนั่นก็ได้ หลังนี้พี่น้อง ฟังนี่ยำในมาหลังที่สามครับ เห็นดินเหรอครับว่าเป็นดินตัวใหญ่ดอก ก็โกงครับโกงเนี่ย <laughs> ให้รู้สมบูรณ์ละ โอ้ย ซ้ำตัวแรกเลยครับพี่น้อง หาขวเอ้ย แล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับผม เริ่มมาได้บ่ได้หลังก็ มีแต้มแล้วครับ แต้มที่สามของเสานี่พี่น้อง เป็นหกแล้วครับรวมกับเมื่อคืนครับถือว่าหมานนะครับพี่น้องเบ็ดยี่สิบกว่าหลังหมานครับพี่น้องหมานหมานหมาน หากับพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับ แต่อยู่นี่มีแต่เป็นปลาไม้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ขออยากเก็บครับผม ต่อกันแล้วพี่น้อง หลังพันถือหลังนี่กระถือครับพี่น้อง เป็นปลา ลูกคอกเดียวกันบนเห็นดิน โอ้ในการในการ โอ้ย หมู่เดียวกันแหละครับตัวหันพี่น้อง โอ้ยซ้ำกันเลย ครับผมนี่ ซ้ำกันเลยนี่ครับ ครับสามกับสองตัวนั้น จำที่สี่ครับผม มันมันครับผมถือว่ามันครับ อย่าเก็บครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ยามแล้วครับพี่น้อง ใส่เวลาไปโดนครับเบ็ด สิบสี่หลังครับพี่น้อง ฝั่งนี้ได้สองฝั่งนั้นก็ได้สองครับผม แต่เสาร์นี้มีแต่ บิ๊กกิ๋ว นี่แต่ตัวน้อยครับมันนี่เสาร์นี้ น้ำคืนกับตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง เด็กการครับผม เยี่ยเขียดก็ได้ เม็ดยี่สิบกว่าหลังเลย เจ็ดตัวหมานซ้ำมือนั้นนะครับผมมือนั้นใส่สี่สิบหลังเลยเจ็ดตัวมันนี่ก็ได้เจ็ดตัวครับ นี่นะครับผม ใส่หม่องน้ำ มันปล่อยระบายน้ำออกมาครับ หนาไฟครับพี่น้อง ก้นไฟหรือหนาไฟบ่ก้นไฟบ่ น้ำก็วนน้ำก็นี่นี่เท่านี้พี่น้อง น้ำไหล ปานขึ้นมาซ้อแถวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ถือว่าหมาอยู่ครับผม ก็ได้ปิ้งได้ป่นอยู่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ